คือมันก็โชคไม่ดีสำหรับเราคือทุก week นะทุก week อ่ะเราไม่เคยมีเงินเหลือไงเราจะติดลบตลอดนะอย่างว่าก็พันเออ
กินข้าวพี่ตุ้นเขาก็บ่น อย่าไปบ่นเขาเลย กินข้าว บ่นไปเขาก็ไม่ช่วยเรา
เราจะได้หา
ชีวิตพรุ่งนี้ตื่นมามีชีวิตอยู่ก็ใช้ชีวิตต่อไป
ทุนหาทุน แล้วจะ
มันจะหวานไหมเนี่ยพี่ตุ้นไม่กิน นี่เผ็ด
ต่อหา
อืม
แต่ใครอยู่มันไม่ได้หรอก ใครอยู่มันไม่ได้หรอก
วันนี้เราพาผู้สูงอายุมากินข้าว และกับข้าวที่เราสั่ง เราก็สั่งในแบบที่เราชอบเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าผู้สูงอายุจะกินได้ไม่ได้ <laughs> แต่เรากินได้
เราคือทุกวิกนะ
นี่ผักน้ำพริกกะปิของโปรดเรา
วิกนะเราไม่เคย ลบตลอดนะอย่างว่าก็พัน
ดูน้ำพริกซะก่อน ฉ่ำๆ อันนี้ก็แกงป่าปลาเห็ดโคน ซึ่งเผ็ดมาก มากๆเลยแหละ สองอย่างเนี้ยเผ็ดทั้งคู่ เห็นไหม เห็นเนื้อปลาไหม เพียบ อันนี้ก็ปลาทูทอด อุ๊ย ร้านนี้ทอดปลาทูได้สุดยอดมาก กรอบอร่อย อันนี้คือแกงเขียวหวาน ซึ่งแกงเขียวหวานที่นี่ไม่เหมือนร้านอื่น ที่ร้านอื่นจะน้ำใสๆ น้ำแบบน้ำเยอะอะ อันนี้จะน้ำข้นมาก ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง อร่อย อร่อยมาก
เผ็ดมาก
มาก
อันนี้อร่อยมาก อันนี้เนื้อนุ่ม
อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้กินเก่งมาก พาเด็กๆมากินข้าว
เผ็ดมาก
กินข้าวหลังจากที่ขนของย้ายของกันเหนื่อยมาก วันนี้พามากินซุปหางวัว
อันนี้อร่อยมาก
ก็อยู่ใกล้ร้านพอดี จะหมดแล้วล่ะ แกงไก่
อันนี้เนื้อนุ่ม
ใส่หน่อไม้ เนื้อย่าง
อันนี้อ่ะ
ลูกชายก็พยายามโปรโมทให้
อันนี้อ่ะ อันนี้กินเก่งมาก
พาเสมียนมากินด้วยอีกสองคนดูจากหุ่นก็รู้ อยู่ดีมีสุขมาก แกงไก่ของป้านี่สุดยอดอะ แซ่บ ลูกสาววันนี้กินซุปหางวัวนะจ๊ะ นี่ มันเหลือ <laughs> มันเป็นของเหลือนะลูก มันไม่ได้ว่าแม่ตั้งใจซื้อมาให้นะ มันเป็นของเหลือลูก แม่กินไม่หมด แม่ก็เลยขอเขาห่อใส่ถุงกลับมา เอามาให้หนู นี่ ข้างในสองตัว ข้างนอกสองตัวนะ เดี๋ยวแม่คลุกข้าวให้นะจ๊ะ อ่ะ อืม ซุปหางวัวฉ่ำๆ อ้าว นี่คนละถ้วย กินให้อร่อยนะจ๊ะ
สมัยก่อนเคยซื้อให้กินไง
อ๋อตัวเลขไป
ขอบคุณค่ะ
ไม่ดู เจ็ดแปดไม่มีอะไรก็ อืม ไม่มีก็
สลัดไหมจ๊ะ นี่กินหรูอยู่ดีก็โพสต์ออกสื่อหน่อยเนาะ แต่พอหลังกล้องเราก็กินข้าวกับน้ำพริก กินกับผักอะไรไปอย่างเงี้ยตามภาษา นะ เวลาออกสื่อก็นิดนึง เนี่ยนี่ตัวตนเลียนิ้วไปหนึ่ง น้ำสลัดกระเด็นใส่มือ
หมูสอง หมูสอง
วันนี้อยากอวดอีกแล้ว นี่ยำมาม่า ใส่หอยแครงใส่ตีนไก่ ดูพริกสิ โอ้ย ซูมให้เห็นกันแบบ เน้นๆ อันนี้ถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปนะเนี่ย พริกเขาดุเดือดมากเลยอะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ ของลูกสาว อันนี้ของแม่ ลูกสาวที่ว่าก็นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ นี่มานอนรออยู่นี่ น่ารักจังเลย
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง มานอนให้กำลังใจแม่เหรอหืม ไม่ให้กินหรอก แม่กินคนเดียว
อ๋อเยอะ
ข้าวหมูย่างทำอะไร ยำเหรอ?
ยำ